คุณผู้ชมลองดูนะครับนี่คือภาพที่ทางเพจมูลนิธิ Watchdog Thailand ได้โพสต์ผ่านเพจว่า ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาพบสุนัขหลายตัวถูกรถชนเพราะว่าวิ่งหนีเสียงพลุ แม้ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะจัดงานกันเนี่ยก็มีการลงประกาศขอความร่วมมือนะครับให้เจ้าของสุนัขแล้วก็แมวให้ดูแลสัตว์เลี้ยงไว้ตลอดแต่ก็อาจจะมีบางตัวที่มันตกใจเนื่องจากเจ้าของอาจจะขังไว้แค่ในรั้วบ้านทีนี้พอตกใจปุ๊บมันอาจจะออกมาได้แบบนี้นะครับ มีกรณีหนึ่งที่เพจข่าวสารเมืองปราการ V2 ออกมาโพสต์ครับเป็นเรื่องราวของสุนัขตัวนี้ครับ สุนัขตัวนี้ตกใจเสียงพลุแล้วก็วิ่งออกมากลางถนนถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บตอนนั้นก็มีการประกาศตามหาเจ้าของกันเพราะว่าได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
สุนัขไม่ยอมขยับไปไหนนะครับนี่คือเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง พลเมืองดีพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือตอนแรกคือสุนัขก็ไม่ยอมให้เข้าไปจับมันก็อาจจะกังวลมันก็อาจจะกลัวนะครับต่อมาก็ช่วยเหลือได้นำส่งไปที่คลินิกรักษาสัตว์แล้วก็พบว่า เบื้องต้นนะครับตอนนี้น่าจะเป็นสุนัขจรครับมีอาการบาดเจ็บก็คือเชิงกรานร้าว สำหรับสุนัขมีประสาทหูที่ดีกว่ามนุษย์ถึง500เท่าพอมันได้ยินเสียงพลุก็จะตกใจแล้วก็วิ่งหนี เช่นเดียวกับดวงตาของสุนัขแม้ภาพพลุที่สุนัขเห็นจะเป็นสีขาวดำแต่ภาพที่สุนัขเห็นมันเหมือนกับถ้าเทียบเคียงนะครับเหมือนฟ้าถล่มเลยแบบนั้นนะครับมันก็จะกลัวครับมันไม่รู้จักว่านี่คือพลุตกใจกลัวบางทีรั้วบ้านสูงก็กระโดดข้ามได้ขังเอาไว้ก็ไม่อยู่นะครับหลายตัวก็อย่างที่เราเห็นนะครับวิ่งออกมาแล้วก็โดนรถชนทั้งตายทั้งบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก
ครับ
ขณะเดียวกันก็คาดว่าช่วงเช้าวันนี้แหละครับก็คงจะมีเจ้าของแจ้งประกาศสุนัขหายผ่านหน่วยงานต่างๆหรือว่าผ่านทาง สื่อสังคมออนไลน์กันมากขึ้นคล้ายๆกับคืนวันลอยกระทงเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นฝากประชาสัมพันธ์ถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปพบเห็นสุนัขหลงทางมาครับ ขอความกรุณา ช่วยถ่ายรูปหรือว่าช่วยดูแลน้องหมาน้องแมวเอาไว้ให้หน่อยนะครับ หรือว่าอาจจะไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆก็ได้ว่าเราไปเจอสุนัขเจอแมวตัวนี้ที่ไหนอย่างไรเผื่อว่าเจ้าของที่ตามหาอยู่จะได้มาตามเจอนะครับแล้วก็จะได้เร่งติดตามทันทีก็ง่ายกว่าการที่จะปล่อยให้เวลาเนี่ยทอดไปนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับจุดที่เป็นอาจจะเป็นซอกตึกมุมอับต่างๆบางทีอาจจะมีสุนัขเข้าไปซุกซ่อนไปหลบอยู่ตามจุดต่างๆนะครับดังนั้นอาจจะต้องช่วยกันสังเกตถ้าเกิดว่าในชุมชนในแถวแถวบ้านเรามีสุนัขที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตามาอาจจะถ่ายรูปแล้วก็ลงในกลุ่ม
อืม
ที่เป็นกลุ่มในชุมชนเผื่อว่าเจ้าของเขาอาจจะตามเจอด้วยนะครับ
ค่ะคนบางคนนี่เขาบอกว่าพอมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นแมวหรือว่าเป็นสุนัขเนี่ยเวลามีงานแบบนี้มีการจุดพลุเยอะๆแบบนี้เนี่ยค่ะก็พยายามที่จะเอาสุนัขแล้วก็แมวของตัวเองเนี่ยไปไว้ในบ้าน
ครับ
คือไปไว้ในห้องด้วยกันเลยนะคะเขาบอกว่าด้วยความที่หูเขาเร็วมากๆได้ยินเสียงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้สึกทันทีนะคะคุณผู้ชมขนาดอยู่ในห้องอยู่ในบ้านบางตัวนี่คือยังวิ่งรอบๆห้องรอบๆบ้านเลยแล้วก็บางตัวนี่คืออยู่ในรั้วบ้านเนี่ยก็เตลิดออกไปเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ดังนั้นเช้าวันนี้เชื่อว่าน่าจะมีอีกเป็นจำนวนมากที่หลงออกจากบ้านของตัวเองถ้าใครพบเจอเนี่ยก็สามารถที่จะติดประกาศแล้วก็แจ้งกันได้โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ก็น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เจ้าของแล้วก็สุนัขหรือว่าแมวที่หลงกันเนี่ยตามหากันจนเจอ
ครับ